แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดตเงินประกันรายได้ยางพารา ธ.ก.ส.นัดโอน 16 มกรา รวบยอดให้ 2 เดือนนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจและก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ประกันรายได้ยางพาราเช็คสิทธิ์ด่วนนะคะ บอร์ดกยท.แจ้งข่าวธ.ก.ส.นัดโอน 16 มกราคมนี้จ่ายส่วนต่างประกันราคายางพารารวบยอด 2 งวด และตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางตามมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเห็นชอบให้ดำเนินโครงการ ประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ทั้งบัตรสีเขียวและบัตรสีชมพู เกษตรกรได้แจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 63 จำนวน 1,834,087 ราย พื้นที่สวนยางกรีดได้ 18,286,186.03 ไร่ กำหนดระยะเวลาประกันรายได้ 6 เดือน ตั้งแต่ตุลาคม 63 ถึงมีนาคม 64 ราคายางที่ประกันรายได้กำหนดให้ยางแผ่นดิบคุณภาพดีอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด DRC 100% 57 บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย DRC 50% 23 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้นะคะ ผลผลิตยางแห้ง 20 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน ยางก้อนถ้วย 40 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน รายละไม่เกิน 25 ไร่ โดยแบ่งสัดส่วนรายได้แก่เจ้าของสวน 60% และคนกรีด 40% ล่าสุดคืบหน้านะคะ การเคาะประกันรายได้ดำเนินมาถึง 2 งวดแล้ว แต่ยังมีเกษตรกรที่ตรวจสิทธิ์มีชื่อ แต่พอไปตรวจสอบสถานะการโอนเงินยังไม่ได้เงินดังกล่าวนะคะ เรื่องดังกล่าวนี้มีความคืบหน้าแล้ว ล่าสุดนายสุนทร รักษ์รงค์กรรมการการยางแห่งประเทศไทย บอร์ดกยท.โพสต์ผ่าน Facebook แจ้งข่าวดีถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินประกันรายได้ยางพารา กยท.ได้ส่งรายชื่อทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางที่มีทะเบียนวันที่ 13 สิงหาคม 62 ถึง 15 พฤษภาคม 63 ให้ธ.ก.ส.รวมทั้งคนที่เคยได้เงินประกันรายได้ในระยะแรกและไปเปลี่ยนแปลงข้อมูล แต่ยังไม่ได้รับเงินชดเชยเลยสักงวด ธ.ก.ส.คาดว่าจะโอนเงินในวันที่ 16 มกราคมนี้ เพื่อโอนเงินชดเชยงวดที่ 1 ตุลาคมและงวดที่ 2 พฤศจิกายนของโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 ทีเดียว 2 งวดพร้อมกัน แต่ยังไม่ครบถ้วนทั้งหมดกยท.จะค่อยๆทยอยส่งรายชื่อ ให้ธ.ก.ส.โอนเงินหลังผ่านการรับรองสิทธิ์จากคณะทำงานระดับตำบลแล้ว ดังนั้นขอแสดงความยินดีล่วงหน้าสำหรับคนที่ได้รับเงินรอบนี้ เกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานการณ์โอนเงินได้ที่ลิงก์ใต้คลิป หรือผ่านทางแอปพลิเคชันธ.ก.ส.นะคะ A- Mobile ตลอด 24 ชั่วโมง หรือที่ธ.ก.ส.ทุกสาขาทั่วประเทศ กรณีที่เกษตรกรลูกค้าสมัครใช้บริการ BAAC Connect จะได้รับข้อความแจ้งเตือนผ่าน LINE Official BAAC Family นะคะ